สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับเกม เฮาดี้ ครับ วันนี้เอาเจ้าตัวนี้มาให้ชมครับ เป็น ตัวที่ รวมอะไรกันครับ แต่ตัวนี้รวมไม่เยอะครับ ประมาณแค่สามค่าย สไลด์ตัวนี้ครับ ถ้าเคยดูคลิปผมอะเป็นสไลด์ที่ผมเคยรวมสี่ค่ายครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับผมทำเป็นทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Compact ครับ แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้ว ผมย้ายลงมาใส่ใน body ของไฮคาปาครับตัวนี้ แต่ก็เป็นทรง compact เหมือนเดิมครับตัวนี้ ตัวนี้ เฟรมล่างมันผมถอดของ Kjw kpศูนย์แปด มาครับ ซึ่งเฟรมตัวนี้ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่ต้องเซตครับ มาเราค่อยเล่าครับ มาเริ่มที่แม็กก่อนโอ้ คือตัว kpศูนย์แปด ครับ ผมได้ magazine มาสองอัน ตัว ซี โอ ทู ครับ ไม่ได้ใช้เพราะมันมันรั่วไปแล้วแล้ว น่าจะซ่อมยากลำบากครับ ก็เลยไม่ได้ซ่อม ทอดใช้เป็นอะไรไป แต่ตัวเนี้ยครับ ได้มามันรั่วอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันเป็นกรีนแก๊สมันซ่อมง่าย ผมก็เลยลองดู ซึ่งปัญหาของไอ้ตัวเนี้ยครับ คือ ไอ้น็อตคันอัดตัวเนี้ย มันว่านครับ เจ้าของเก่าเขาอะ เขาได้ยินเสียงแก๊สรั่วครับ แล้วเขาคิดว่า เป็นที่ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเลยตัวเนี้ยขันไม่แน่นเขาเลยไล่ขันไล่ขันขันจนพลาดไป ทำให้เกลียวมันเละครับ แล้วก็ฝืนขันต่อจนมันว่านเป็นวงกลมไม่มีร่องเลยครับ แบบว่านเละเหมือนเอาสว่านเจาะมาเลยครับ ผมก็เลยลองเอาไขควงแบนตอกให้เป็นร่องแล้วหมุนก็ไม่ไหวครับ มันแบบมันแน่นมาก แน่นจนเหมือนแบบเจ้าของเก่าแบบ ไม่แน่ใจว่าใช้น้ำยากันคายหรือไม่ก็ กาวยอดอะครับ หรือไม่ก็อย่างเดียวคือแบบไม่เคยทอดเลย อาจจะแบบเป็นน้ำยากันคายของโรงงานยอดมาจนแบบมันเสื่อมจนมันแน่น ฝืดอะครับ ทีนี้ ผมก็เลยนี่ เอาสว่านเจาะ เอาเกลียวซ้ายครับ เจาะแล้วก็ไม่ออก ทีนี้ผมก็เลยนี่เลย เอาดอกใหญ่อะครับ เจาะให้เนื้อบริเวณน็อตมันหายไปเลย พอทีเนี้ยใกล้ถึงแกนแล้วผมก็เปลี่ยนสว่านดอกเล็กครับ เจาะฟุบเพื่อให้หัวมันขาด แล้วพอขาดเสร็จทีเนี้ยเราก็จะถอดหัวตัวเนี้ยมาได้ครับ พอถอดเสร็จทีเนี้ยผมก็ว่าน่าจะออกแล้วเอาคีมหมุน คีมหมุนไม่ออกเหมือนกันครับ โคตรแน่นเลย ผมก็เลยใช้คีมล็อกตัวใหญ่ครับ จับบิดออก บิดจนหัวบี้ครับ ฝ่าจะออกแน่นมากตรงนี้ แล้วก็โอเคครับ แต่ตรงนี้ไอ้นี่เลยใช้สว่านเจาะเยอะไปหน่อย กินเนื้อไปนิดหน่อย แต่โอเคครับใช้งานได้ จริงๆผมเช็คแล้วตัวนี้มันไม่เป็น ที่ตรงนี้รั่วนะครับ จริงๆมันคือโอลิงแกนวาล์วตัวนี้รั่ว แต่เจ้าของเขาคิดว่านี่รั่วเขาเลยไปหมุนหมุนหมุนจนในตัวนี้ว่าน แต่โชคดีครับ ที่เอาออกได้ ตอนแรกผมกลัวเลย กลัวว่าไอ้นี่ว่าหมุนไปหมุนมาแล้วเกลียวตรงนี้มันจะมันจะล้ม ได้ดีโชคดีไม่ล้มครับ ตอนแรกผมคิดว่าแม็กตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วเฉพาะเจ้าของเขาบอกเขาคันหวานซึ่งคำว่าคันหวานสำหรับผมผมคิดว่าเขาคันจนเกลียวข้างในเนี่ยหวานแต่ไม่ใช่ ไอ้ที่มันหวานนะครับก็คือแค่เป็นไอ้ หัวน็อตมันหวานซึ่งซ่อมเสร็จแล้วครับเรียบร้อย ซึ่งถอดเช็คแล้วเป็น O-ring แกนวาล์วรั่วครับซึ่งผมลองเปลี่ยนใส่ไปแล้วแต่ก็ยังมีอาการซึมบ้างไม่ซึมบ้างครับ เหมือนผมไอ้นี่ครับผมเอา แกน ไอ้เนี่ย O-ring แกนวาล์วผมมัน ไซส์มันไม่ค่อยได้ครับมันน่าจะเล็กกว่านิดหน่อยมันเลยทำให้ซึมบ้างไม่ซึมบ้างคือผมมีโอ ผมมีสองไซส์ครับที่ซื้อเทียบมาคืออีกอันหนึ่งที่เขียวมันใหญ่ไปใส่แล้วมันแน่นไปผมก็เลยใส่เป็นตัวนี้สีดำซึ่งมันเล็กเกินไปมันก็เลยซึมๆหน่อย เราไว้ค่อยสั่งมาเปลี่ยนครับตัวนี้ จบครับตัวนี้ magazine magazine นี้จริงๆปืนนะครับทำเสร็จประมาณสองสามวันแล้วแต่ magazine อะ เพิ่ง เพิ่งขันน็อตออกเสร็จวันหนึ่งแล้วก็ รอสั่งน็อตมาเปลี่ยนอีกประมาณวันสองวันครับเลยเพิ่งได้รีวิวนี่ แค่ magazine นะครับนั่งทำอยู่สามวันนะครับตัวนี้โหหายากเลย นี่ครับส่วนน็อตตัวนี้ถ้าใครขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของไฮคาปา ก๊อก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยพวกนี้ครับเป็น O-ring ตัวนี้ครับ สาม เอ็ม ยาวเก้าสิบ แต่ถ้าแนะนำนะครับ ผมลองใส่ยาวเก้าสิบแล้ว มันค้ำครับมันค้ำใส่ไม่ได้ซึ่ง มันจะยาวประมาณสักสิบครับ ซึ่งถ้าใครสั่งครับผมแนะนำเป็นสั่งว่า เอ็ม สาม ยาวเจ็ดสิบห้าก็พอครับ ซึ่งยาวเจ็ดสิบห้าผมว่ามันจะสั้นฝ่านะแต่ก็โอเคครับใส่ได้หรือถ้า ใครอยากได้พอดีพอดีก็ซื้อตัวยาวเก้าสิบมาก็ได้ครับแล้วก็มาตัดให้เหลือสักแปดสิบก็ได้ครับก็กำลังดี ผมลองดูว่าร้านที่ผมสั่งมันไม่มีแปดสิบหรือว่าไซส์แปดสิบมันไม่มีเนี่ยแหละครับ วันนี้เพื่อใครสนใจ แนะนำให้ครับน็อตตัวนี้ แล้วก็มาที่อ๋อลืมไปครับนี่ แล้วก็ เปลี่ยน O-ring ถ่านแม็กไว้ด้วยตัวครับห้องเก่ามันแข็ง เสื่อมสภาพไปแล้ว นี่ครับจบเรื่อง magazine นะครับ แล้วก็มาที่ลูกสูบครับโหลูกสูบตัวนี้เป็นของ ดับเบิลยู อี ครับเสียดายเหนียวมากเป็น รุ่นแรกๆเลยเหนียว มันมีรอยมัน มันขันน็อตอะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนผมประกอบอะครับตอนผมเซตอะ ผมใส่เพราะตอนแรกอะ ปืนอะมันเซตอยู่ครับแต่ผมเซตกับแม็กมารุอิอยู่เพราะไอ้แม็กตัวซีสามตัวเนี้ยโอ้โหมันมีปัญหาเรื่องไอ้เนี้ยเพราะทำอยู่สามสี่วันนะครับมันเสียเวลา ผมก็เลยเซตกับแม็กมารุอิครับซึ่ง ผมไม่แน่ใจผมขันน็อตแน่ด้วย คือ ยิงได้แบบตอนแรกก็แรงประมาณกลางนะครับ แล้วก็ทีนี้ยิงได้ประมาณสองสามนัดแล้วผมก็มาเซตแม็กต่อแล้วพออีกวันผมจะลอง ปืนมันเบาผิดปกติ ตอนแรกผมเป็นที่ชุดยิง ผมเลยแกะชุดยิงแก้ประมาณ โอ้สาสามหนนะครับ แกะมาเซตทาน้ำมงน้ำมันคิดว่าเออผมทำไม่ลื่นสปงสปริงล้าหรือเปล่ามันก็เลยตอกแก๊สไม่แรง แก้ไปแก้มาครับ ไอ้นี่เลยเปลี่ยนยันชุดยิงเลยครับ ชุดยิงตัวนี้เป็นของไอ้นี้ ดับเบิลยู อี ครับ ชุดยิงไฮคาปา ดับเบิลยู อี นกซับนี่เป็นของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมินิ ก็เลยเปลี่ยนไปเลย ซึ่งเซตไปเซตมาครับ ว่าไม่แดงทีผมก็เลยลองทอดลูกสูบดู ซึ่งเอาแกะมาโหลูกสูบแตกก็เลยโอเคครับ ก็เลยลองไล่ๆเปลี่ยนลูกสูบอยู่รอบสองรอบครับ ก็เลยมาจบที่ตัวนี้ครับ เป็นน่าจะเป็นงานจีนครับ ไม่จีนก็ไต้หวันครับ ตัวนี้แต่ค่อนข้างที่จะหนาเลยครับ แล้วก็เซ็ตยางหัวสูบใหม่ครับ ตัวนี้ลูกสูบฟิตฟิตดีมากเลย นี่ครับ ฟิตจนฟิตจนเฟืดฮะฟิต ฟิตมากเลย นี่ครับ แล้วก็ ชุดบนไม่มีเลยครับ ชุดบนแค่เปลี่ยนลูกสูบเซ็ตยาง เซ็ตยางหัวสูบก็โอเคแล้วครับ ส่วนชุดล่างนี่ผมเอาชุดยิง ดับเบิลยู อี ไฮคาปาใส่นะครับ ซึ่งใส่ได้ปกติครับ จะมีติดปัญหาก็แค่ว่าไอตัวเม็ดข้าวสารเนี่ยครับ เม็ดข้าวสารตัวนี้มันค่อนข้างเฟิดครับ เอาของ ดับเบิลยู อี มาใส่นะ ซึ่งแค่แค่ตะไบแต่งไอตัวข้างร่องข้างหลังที่ใส่กับสปริงครับ ให้บางลงก็โอเคแล้วครับ ปกติ เทปนี่เป็นของเขากล้องหนึ่งเก้าหนึ่งดจีนนะครับจำไม่ได้ยี่ห้อไหน ครับประมาณนี้ครับตัวปืน เฟรมเป็นของ เค จี Work ครับ เค จี Work รุ่นที่ดีด้วยชุดยิงเป็นเหล็กทั้งชุดเลย ไกก็เป็นแบบสามรูนะครับ ปรับได้ไกเตือนได้เจ้ามาก เค จี Work นี่ถือว่าทำมาดีเลยครับ ปืนนี้ตอนแรกผมมีฐาน ห้าจุดหนึ่ง นะฐาน ห้าจุดหนึ่ง อยู่แล้วก็ฝา ห้าจุดหนึ่ง อยู่ แต่ผมลองดูครับปืนตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นปืนเหมือน ติด size compact นิดนึงครับ ผมก็ เลยเลือกที่ว่าเออเอาเป็นไอ้นี่ดีฟ่า เรียกเลย เอา เดี๋ยวนะเอาเป็นแม็กสี่จุดสามดีฟ่าครับพอแม็กสี่จุดสามมันจะสั้นฟ่าถ้าไปใส่กับพวก ถ้าไปใส่กับ แม็ก ห้าจุดหนึ่ง ผมมองว่ามันยาวเกินไปมันทำให้ปืนมองไม่ค่อยสมส่วนกันนะครับ มันต้นๆไงไม่รู้ คือสไลด์มันสั้นแต่แม็กมันยาวครับฐานมันยาวไป ผมก็เลยใส่ สี่จุดสามดีฟ่า ตัวนี้ระบบออกมาค่อนข้างที่จะร้อยแล้วครับ แต่ ยังมีที่นี่ครับ นก นกสับมันติดโครงสูบ น่าจะเป็นที่นกตัวนี้ผมใช้มาสักพักแล้ว น่าจะเริ่มเสียเริ่ม เริ่มเสื่อมแล้วครับ นี่กัดมา เติมแก๊สนิดนึงครับ ใช้เป็น อี ที พันครับ นี่ครับซึมๆนิดๆเริ่มเงียบแล้วครับ โอลิงน่าจะแปลว่าโอลิงเริ่มเข้าที่แล้วเริ่มไม่ค่อยซึมแล้ว นะครับ นี่ผมยิงในห้องแอร์นะครับ เปิดแอร์อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองประมาณนี้ครับ คือแต่แรง recoil ยังดีอยู่เลยครับโอ้โหถ้ายิงกลางแจ้งคือ recoil แน่นๆเลยครับ ครับ ได้ติดลูกสูบครับแป๊บนึง นะครับ ลองดู เริ่มติดของสูบเยอะแล้ว เออน่าจะเซตที่ลูกสูบเอ้ยน่าจะเซตที่นกสับก็ พวกเปลี่ยนพวกเซียใหม่เปลี่ยนนกสับใหม่ก็ปืนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ ระบบการยิงเลยโอเคหมดแล้ว นี่ครับ ค่อนข้างร้อยแล้ว คันแฟนสไลด์นี่เป็นของ ดับเบิลยู อี นะครับ Hammer Page นี่งานช่างนัดครับ นี่ครับเสียงครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ Custom Kimber Shop ครับ ด้ามจะเขียนว่า เค เจ Work ครับแล้วตรงนี้ก็เขียน เค เจ Work Made in ไต้หวันครับนี่ วันนี้ครับโดยรวมแล้วไก่ค่อนข้างตื้นครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ยาวนิดนึง ขอบคุณที่รับชมครับ